สามท่า สามนาที แขนขาแข็งแรงค่ะ ไปที่ท่าแรกกันเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้บริหารแขนค่ะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือในส่วนของแขนนะคะ พยายามยืดให้ขึ้นไปสุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ นอกจากแขนเราได้อะไรบ้างคะท่านี้ ได้บ่าไหล่ด้วยนะคะเพื่อนๆ ที่สำคัญก็คือเนี่ยค่ะ ใต้รักแร้ของเราที่ไขมันเยอะๆเนี่ยค่ะ ก็สามารถช่วยบริหารได้นะคะ ถ้าทำได้ไวก็สามารถทำได้เลยนะคะ ท่านไหนที่สามารถทำได้ไวกว่านี้ก็สามารถทำได้เลยค่ะ ก็จะยิ่งช่วยเผาผลาญได้ดีนะคะ เนี่ยค่ะ ยกแขนขึ้นไปเลยค่ะ เราจะได้บริหารส่วนช่วงบนของเรานะคะ คอบ่าไหล่ด้วยค่ะ พักสิบวินาทีค่ะ ตอนบริหารก็อาจจะปวดสักหน่อยนะคะ เพราะเส้นเราตึงมานาน พอหลังจากบริหารสักพักหนึ่งเขาคลายเขาก็จะสบายตัวขึ้นค่ะ ต่อไปท่าที่สองค่ะ อ่า อันนี้ก็จะได้ส่วน อ่า สีข้างเลยค่ะ บ่าไหล่แขน สีข้าง ที่สำคัญคือช่วงหน้าอกด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ถ้าได้ทำแล้วจะรู้สึกว่าคือได้เต็มๆค่ะเพื่อนๆ ล้าวเลยนะ ถ้าสมมุติใครไม่ไหวก็พักได้นะคะ ไม่ต้องรอให้ถึงเวลาเบรกก็ได้นะคะ แต่ถ้าไหวก็ไปต่อเลยค่ะเพื่อนๆ ได้บริหารเต็มๆเลยค่ะ กางแขนให้แบบว่าสุดๆนะคะ แล้วก็อย่าลืม เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ส่วนแขนเนี่ยค่ะ เราก็สลับบนสลับล่างนะคะ ทำแขนให้ตรง โฟกัสที่แขนแล้วก็ไหล่นะคะ โอเค โอ้ล้าวเลยนะเพื่อนๆนะ ได้แบบสุดๆเหมือนกันนะ มันท่าง่ายๆก็จริงนะคะ แต่ถือว่าสุดยอดเลยค่ะ โอเค ต่อไปท่าที่สาม หนึ่งนาทีเช่นกันค่ะ อันนี้เป็นเตะเท้าแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆเกร็งหน้าท้องไว้นะคะ แล้วก็เตะเท้าขึ้นมา เอามือไปให้โดนนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่แบบว่ายังยกเท้าไม่ขึ้นไม่เป็นไรนะคะ ทำได้แค่ไหนเอาแค่นั้นค่ะ อย่าไปฝืนนะคะ ท่านี้นอกจากช่วยให้ขาแข็งแรงแล้วนะคะ ก็จะคลายความตึงปวดของขาของเราได้ค่ะ ทั้งสามท่านี้นะคะ ก็จะช่วยให้แขนขาแข็งแรงนะคะ แถมได้ยืดสะโพกด้วยค่ะท่านี้ ในส่วนของขานี้ก็ถือว่าสำคัญมากเลยนะคะ จะรู้อีกทีก็ต่อเมื่อเราสูงวัยขึ้นมาแล้วค่ะ ลุกนั่งก็ลำบากค่ะ โอเคนะคะ เผลอแป๊บเดียวสามนาทีแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ